ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วันตรุษจีน คือวันขึ้นปีใหม่ของคนจีนที่ชาวจีนและคนเชื้อสายจีนทั่วโลกต่างให้ความสำคัญ และมีประวัติมายาวนานหลายพันปี และมีชื่อเรียกต่างกันไปตามยุคสมัย เช่น ซุย หมายถึงการโคจรครบหนึ่งรอบของดาวจูปิเตอร์ และเหนียน หมายถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิตอันอุดมสมบูรณ์ได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้แต่เดิมยังถือว่าเป็นวันที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองฤดูใบไม้ผลิ ดังนั้นวันตรุษจีนจึงเคยมีชื่อเรียกหนึ่งว่าวันชุงเจ๋ แปลว่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนจะเริ่มเพาะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารอีกครั้ง หลังผ่านฤดูหนาวอันยาวนานมาแล้วนั่นเอง กำหนดการวันตรุษจีนจะตรงกับวันในปฏิทินจีนคือวันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง ตามปฏิทินจีน ถือว่าเป็นวันส่งท้ายปีเก่า ส่วนวันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ตามปฏิทินจีน เป็นวันแรกของฤดูใบไม้ผลิ ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ หรือวันตรุษจีน ซึ่งการไหว้วันตรุษจีนและการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนนั้น จะแบ่งเป็นสามวันหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง วันจ่ายตรุษจีน เป็นวันที่ผู้คนจะออกไปจับจ่ายซื้อของไหว้ตรุษจีน เช่น อาหารสด อาหารแห้ง ผลไม้ ก่อนที่ร้านค้าจะหยุดตรุษจีนกัน ซึ่งปีนี้จะตรงกับวันพุธที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ สอง วันตรุษจีน เป็นวันที่ผู้คนจะไหว้เทพเจ้าเพื่อขอพรให้ชีวิตรุ่งเรือง รวมถึงไหว้บรรพบุรุษผู้มีพระคุณเพื่อแสดงความถึงความกตัญญู ปีนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ และ สาม วันเที่ยวตรุษจีน เป็นวันที่ผู้คนจะแต่งกายสวยงามด้วยสีสันสดใส เช่นสีแดง แล้วออกไปขอพรญาติผู้ใหญ่ อวยพรด้วยคำพูดดีๆ และพากันออกเที่ยว ในวันนี้ผู้คนจะหยุดทำงานและงดทำสิ่งอัปมงคลทุกชนิด โดยปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ ส่วนทั้งเรื่องของไหว้และวิธีไหว้ตรุษจีน คือ อาหารไหว้และของไหว้ตรุษจีน จะเน้นของที่มีความหมายดี เป็นมงคล และสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์พูนผล เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต โดยหากจะไหว้เต็มรูปแบบก็จะมีสี่แบบด้วยกัน สำหรับไหว้เจ้าที่ สำหรับไหว้บรรพบุรุษ สำหรับไหว้ท่านสัมภเวสีหรือดวงวิญญาณไร้ญาติ และหากใครต้องการไหว้ขอโชคลาภเพิ่มเติม ก็จะมีการไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอียเพิ่มเติมด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่